อ่าวันนี้นะคะเราจะมาดูในเรื่องของการประมาณค่าผลลัพธ์ของการบวกและการลบเนาะเอ่อการประมาณค่าก็คืออะไรคะคือการที่เอ่อเราประมาณเนี่ย ประมาณผลลัพธ์นะคะ ครั้งที่แล้วเราเคยเรียนมาแล้วนะคะ เรื่องการประมาณผลลัพธ์เนาะการประมาณค่าตัวเลขจำนวนนับธรรมดา เราก็จะใช้ในบทที่หนึ่งเนี่ยค่ะเข้ามาช่วยในบทที่สองนะคะ เป็นการประมาณค่าผลลัพธ์การบวกและการลบ อ่ะเรามาดูนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ประมาณผลลัพธ์ของอะไรของ สี่แสนสองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ บวกกับ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ หาค่าประมาณนะคะ เราหาทีละตัวค่ะ เขาบอกว่าให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนเนาะ อ่ะวิธีเอ่ออย่างข้อนี้นะคะ สิ่งที่เราประมาณเป็นเต็มแสนเพราะอะไร เพราะว่าดูลักษณะนะคะ ตัวเลขที่เราเอามาบวกกันมันเป็นเต็มแสนทั้งคู่เลยนะคะ มันเป็นจำนวนที่มีค่าหลักสูงที่สุดคือหลักแสนทั้งคู่ ดังนั้นเราควรประมาณเป็นเต็มแสน โอเคเนาะ เสร็จแล้วเราต้องมาดูเลขทีละตัวค่ะ ประมาณตัวแรกคือจะประมาณตัวนี้ก่อนว่ามันได้กี่แสนกันแน่ เราก็ต้องมาวาด เราต้องมาดูว่าตัวเลข สี่แสนสองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย มันอยู่ระหว่าง เอ่อกี่แสนกับกี่แสน ซึ่งมันอยู่ระหว่าง สี่แสนกับ ห้าแสนนั่นเองใช่ไหมคะ มันอยู่ระหว่าง สี่แสนกับ ห้าแสน แต่กว่า สี่แสนจะไปเป็น ห้าแสนเนี่ย มันต้องผ่าน สี่แสนหนึ่งหมื่น สี่แสนสองหมื่น สี่แสนสามหมื่น สี่แสนสี่หมื่น สี่แสนห้าหมื่น ไปเรื่อยๆ จนถึง ห้าแสน แล้วเราก็มาดูว่า สี่แสนสองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย มันอยู่ประมาณไหน มันอยู่ตรงไหนของ ตัวเลข มันอยู่ตรงไหนของเส้นจำนวนนะคะ มันอยู่ประมาณตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงระหว่าง สี่แสนสองหมื่น ถึง สี่แสนสามหมื่น นะคะ เสร็จแล้วเวลาเราจะประมาณว่ามันได้เท่าไหร่เนี่ย อยากได้หลักแสน ครูบอกแล้วว่า อยากได้หลักแสนให้ดูหลักก่อนหน้า หลักก่อนหน้าเป็นเลขสองนะคะ ถ้าเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นเลขฝั่งน้อยเนาะ แต่ถ้าเป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้า เป็นเลขฝั่งมาก นะคะ ดังนั้นเลขหลักก่อนหน้าเป็นเลขสอง มันจึงเป็นเลขฝั่งน้อย จึงประมาณค่าได้เป็นสี่แสนนะคะ นะคะ ได้ค่าประมาณเป็นสี่แสนเนาะ แบบนี้ อ่าได้ตัวแรกแหละ ต่อไปไปดู ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง บ้างค่ะ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย อยู่ระหว่างกี่แสนกับกี่แสนคะ อืม มันต้องอยู่ระหว่าง ห้าแสนกับ หกแสน ใช่ไหมคะ ห้าแสนกับ หกแสน นั่นเอง แต่กว่าจะ ห้าแสนไปเป็น หกแสน เนี่ย มันต้องผ่าน ห้าแสนหนึ่งหมื่น ห้าแสนสองหมื่น ห้าแสนสามหมื่น ไปจนถึง ห้าแสนเก้าหมื่น และกลายเป็น หกแสน นะคะ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย อยู่ประมาณตรงไหนนะคะ มันจะอยู่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น ถึง ห้าแสนเก้าหมื่น เนาะ ทีนี้อยากได้หลักแสนต้องดูเลขหลักก่อนหน้าใช่ไหม หลักก่อนหน้าเป็นเลขแปดคุณครูบอกแล้วว่าถ้าเป็นห้าถึงเก้ามันคือเลขฝั่งมากนะคะดังนั้นมันเป็นเลขแปดเราจึงได้ว่ามันเป็นเลขฝั่งมากกว่าจึงประมาณค่าได้หกแสนค่ะ เนาะประมาณค่าได้หกแสน อ่าทีนี้เราได้เรารู้แล้วว่าเราจะประมาณเป็นกี่แสนกับกี่แสนเมื่อกี้ได้สี่แสนอันนี้ได้หกแสนเราไปเริ่มวิธีทำกันนะคะ เราจะเอาที่เราประมาณได้เนี่ยไปแสดงวิธีทำแบบนี้ค่ะลูก วิธีทำนะคะวิธีทำหนึ่ง ให้นักเรียนทำยังไงนะคะให้นักเรียน หาคำตอบก่อนนะคะหาผลบวกที่เป็นของค่าประมาณก่อนได้บรรทัดแรกค่ะดังนั้นนะคะ สี่แสนสองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ บวก ห้าแสนสี่หมื่น เอ่อ แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยประมาณค่านะคะหาค่าประมาณเนาะหาคำตอบที่เป็นค่าประมาณ สี่แสนเนี่ยประมาณได้สี่แสนนะคะอ่ะครูลืมเติมศูนย์อีกตัวหนึ่งนะคะ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยประมาณได้หกแสน และเราก็หาผลบวกผลบวกที่ได้จะเป็นผลบวกของค่าประมาณนะคะ เนาะผลบวกของค่าประมาณนะคะเสร็จแล้วยังไงต่อคะเสร็จแล้วพอเราได้ค่าประมาณแล้วเราจะเอาค่าประมาณเนี่ยไปเปรียบเทียบกับ คำตอบจริงๆนะคะซึ่งคำตอบจริงๆที่เราจะเอามาเปรียบเทียบเนี่ยนะคะว่าค่าประมาณที่เราหาได้เนี่ยมันถูกไหมเราจะเรียกว่าการตรวจสอบความสมเหตุสมผลค่ะ เราเอาตรวจสอบความสมเหตุสมผลเข้ามาเป็นบรรทัดที่สองก็คือหาคำตอบจริงค่ะ เราจะได้คำตอบจริงนะคะระหว่าง สี่แสนสองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยบวกกับ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย คำตอบจริงที่ได้เราจะได้ หนึ่งล้านเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบหก อ่า เราได้คำตอบที่เป็นค่าประมาณกับคำตอบจริงนะ เสร็จแล้วเราอยากรู้ว่ามันไอคำตอบจริงเนี่ยมันประมาณแล้วได้หนึ่งล้านจริงไหม เราก็จะเอาไปเขียนเป็นคำตอบในบรรทัดสุดท้ายว่า ประมาณค่าคำตอบจริงแล้วมันจะเท่ากับค่าประมาณไหมถ้ามันเท่ากันแสดงว่าสมเหตุสมผล เราจะได้เป็นบรรทัดที่สามจะเห็นว่านะคะ สี่แสนสองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ บวก ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย คำตอบจริงที่ได้นะคะคำตอบจริงที่ได้มันคือ หนึ่งล้านเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เราเอามันมาประมาณนะคะประมาณแล้วมันจะได้เท่าค่าประมาณที่เราหามาได้เลยคือหนึ่งล้าน เราจึงสรุปได้ว่ามันมีความสมเหตุสม ผล แค่นี้จบ แต่ถ้าประมาณแล้วสมมุตินะสมมุติสมมุติถ้าประมาณแล้วได้สองล้าน เอ้า ไม่เท่านี่ ไม่เท่ากับค่าประมาณ ถ้าไม่เท่านะคะ ถ้าไม่เท่า ให้ตอบว่าไม่สมเหตุสมผล แค่นี้ค่ะ จบเนาะ อันนี้คือวิธีทำ ต่อไปตัวอย่างต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นการประมาณค่าระหว่างจำนวนเต็มแสนกับจำนวนเต็มล้านค่ะ เนาะ เป็นการประมาณค่าจำนวนเต็มแสนกับจำนวนเต็มล้าน เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น อ่า ให้นักเรียนอิงอย่างนี้นะลูก ให้ยึดหลักไว้ว่า ถ้ามันเจอเต็มแสนกับเต็มล้านมาคู่กันนะคะ ให้ประมาณเป็นเต็มแสนซะ ให้ประมาณเป็นเต็มฝั่งน้อยเนาะ ทำไมถึงต้องเป็นเต็มฝั่งน้อย ทุกตัวเลยไหม ไม่ทุกตัว ถ้าเลขข้างหน้าตรงนี้นะ ถ้าเลขถ้าเลขเต็มแสนเป็น หนึ่งถึงสี่อะ ควรประมาณเป็นเต็มแสน ฟังนะคะ เนาะ แต่ถ้ามันเป็นเลขห้าถึงเก้า ควรประมาณนะคะ เป็นเต็มล้าน นี่นะ แต่ข้อนี้เต็มแสนมันเป็นเลขฝั่งน้อยค่ะ มันกลายเป็นเลขสามไง เต็มแสนมันเป็นเลขฝั่งน้อย มันคือเลขสาม ดังนั้นเราจะประมาณเป็นเต็มแสนนะคะ เนาะ ไม่ว่ามันจะเต็มแสนกับเต็มล้าน แต่เลขเต็มแสนเนี่ยมันเป็นเลขฝั่งน้อย จึงเลือกที่จะประมาณเป็นเต็มแสนนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูเส้นจำนวน สามแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบหกเนี่ย อยู่ระหว่างสามแสนกับสี่แสนนะคะ เนาะ มันอยู่ตรงไหนของเส้นจำนวน มันอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ดูเลขหลักก่อนหน้าค่ะ เลขหลักก่อนหน้าเป็นเลขหก เลขหกเป็นเลขฝั่งมาก แสดงว่าอยู่ฝั่งมากกว่านะคะ จึงประมาณค่าได้สี่แสน นะคะ ต่อไปไปดูเลขสองล้านเจ็ดแสนบ้างค่ะ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะ อยู่ระหว่างจำนวนเต็มแสนคือสองล้านเจ็ดแสนกับสองล้านแปดแสนนะคะ แต่กว่าจะสองล้านเจ็ดแสนไปเป็นสองล้านแปดแสนเนี่ย มันต้องผ่านสองล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่น สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่น สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น ไปเรื่อยๆจนกลายเป็นสองล้านแปดแสน แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ ระหว่างสองแสนสี่หมื่นกับสอง สองล้าน เจ็ดแสนสี่หมื่นกับสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น อ่ะ อยากได้หลักแสนนะคะ ให้ดูหลักก่อนหน้า หลักก่อนหน้าเป็นเลขสี่ก็แสดงว่าอยู่ฝั่งน้อยใช่ไหมคะ อยู่เป็นเลขสี่ต้องอยู่ฝั่งน้อยนะคะ อยู่ฝั่งน้อย ดังนั้นจึงประมาณค่าได้สองล้านเจ็ดแสนค่ะ อ่ะ เราได้สองตัวแล้วเนาะ เราได้สองตัวแล้วนะคะ เราได้สองตัวแล้ว เราก็เอามันไปแสดงวิธีทำเลยค่ะ วิธีทำนะคะคือ หาผลบวกที่เป็นค่าประมาณก่อน อ่าเราจะได้ผลบวกที่เป็นค่าประมาณคือเท่าไหร่ สามแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบหกเนี่ยประมาณค่าได้สี่แสน กูลืมลืมตกเลขศูนย์แล้วอ่ะ แล้วก็สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดประมาณค่าได้สองล้านเจ็ดแสน เอาค่าประมาณที่ได้มาบวกกันเราคำตอบที่เราควรจะได้มันควรจะได้สามล้านหนึ่งแสน อ่าคำตอบคร่าวๆนะคะมันน่าจะได้เป็นค่าประมาณเนาะ นะคะเป็นสามล้านหนึ่งแสน ทีนี้อยากรู้ว่าค่าประมาณเนี่ย จริงไหม ถูกไหม เราก็เอาไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลค่ะว่าคำตอบจริงมันเนี่ย คำตอบจริงๆมันเนี่ยจะได้เท่าค่าประมาณไหมนะคะจะได้เท่าค่าประมาณไหมก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลซึ่งได้คำตอบจริงเป็น สามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะคำตอบจริงได้สามล้านหนึ่งหมื่น เออสามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เราก็เอาคำตอบจริงเนี่ยไปประมาณค่าค่ะ นะคะเป็นเต็มแสนนะคะประมาณค่าเป็นเต็มแสนนะคะเราก็ดูที่หลักแสนเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมแสดงว่าอยู่ระหว่างหนึ่งแสนกับสองแสนนะคะอยู่ระหว่างหนึ่งแสนกับสองแสน ก็ไปดูหลักก่อนหน้าหลักก่อนหน้าเป็นเลขหนึ่งแสดงว่าอยู่ฝั่งน้อยคือฝั่งหนึ่งแสนเพราะฉะนั้นจะได้ว่า คำตอบจริงก็ประมาณค่าได้สามล้านหนึ่งแสนเท่ากับค่าประมาณที่หาได้จึงตอบว่ามีความสมเหตุสม ผล จบ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะตัวอย่างนี้เนาะเป็นเต็มล้านกับเต็มล้านนะคะ เราจึงประมาณค่าให้เป็นเต็มล้านไงคะเพราะจำนวนมันเป็นจำนวนเต็มล้านทั้งคู่เลยเนาะก็ดูตัวแรกค่ะ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบห้าอยู่ระหว่างหนึ่งล้านกับสองล้านนะคะแต่กว่าจะไปเป็นสองล้านได้ต้องผ่านหนึ่งล้านหนึ่งแสน หนึ่งล้านสองแสน หนึ่งล้านสามแสน หนึ่งล้านสี่แสนไปเรื่อยๆจนเป็นสองล้าน แล้วมันอยู่ตรงไหน มันตกอยู่ตรงนี้นะคะอยากได้หลักล้านให้ดูหลักแสนใช่ไหมอยากได้หลักล้านให้ดูหลักแสน หลักแสนเป็นเลขสี่อยู่ฝั่ง น้อยนะคะจึงประมาณค่าได้หนึ่งล้านนะคะถูกต้อง ต่อไปสามล้านเก้านะคะอยู่ระหว่างสามล้านกับสี่ล้านแล้วมันก็อยู่ตรงนี้ของเส้นจำนวนด้วยค่ะ สามล้านเก้าแสน ทีนี้อยากได้หลักล้านให้ดูหลักแสนหลักแสนเป็นเลขเก้านะคะหลักแสนเป็นเลขเก้า หลักแสนเป็นเลขเก้าเป็นเลขฝั่งน้อยฝั่งมาก เป็นเลขฝั่งมากค่ะลูกเป็นเลขฝั่งมากเพราะฉะนั้นจึงประมาณค่าได้สี่ล้าน นะคะ ทีนี้เราเอามาหาคำตอบแล้วค่ะมาแสดงวิธีทำกัน วิธีทำคืออะไรคะหาผล บวกที่เป็นค่าประมาณก่อนนะคะหาผลบวกที่เป็นค่าประมาณก่อน หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันเนี่ยประมาณค่าได้เป็นหนึ่งล้าน สามล้านเก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยประมาณค่าได้สี่ล้านหนึ่งล้านบวกสี่ล้านจะได้ห้าล้าน นะคะจะได้ห้าล้าน ดังนั้นเอาคำตอบที่เป็นค่าประมาณไปเปรียบเทียบนะคะไปตรวจสอบกับคำตอบจริงว่าคำตอบจริงเนี่ยมันจะได้ห้าล้านจริงไหม เราก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลค่ะ คำตอบจริงที่ได้มันได้ห้าล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบห้าค่ะ ซึ่งอยากได้หลักล้านเราต้องไปดูหลักหมื่นหลักแสนค่ะหลักแสนเป็นเลขสี่เนาะเป็นเลขฝั่งน้อยดังนั้นก็จะได้ห้าล้านนะคะ จะได้ห้าล้าน จึงมีความสมเหตุสมผล แค่นี้ค่ะจบเนาะ โอเคนะ ต่อไปจะเป็นตัวแบบฝึกหัดนะคะเป็นแบบฝึกหัดเนาะคุณครูแคปหน้าจอนะคะแล้วส่งไปให้ในไลน์แล้วนะคะก็ให้เด็กๆไปดูนะคะโจทย์ได้โอเคเนาะ